บ่มีคือกันเด้อ
กระเป๋าตั้งไปไหนไม่รู้
นี่ไอด้าอุ้ยไอด้ามีตังกี่บาทเปิดดูสิ
สี่สิบบาท
อุ้ยสี่สิบบาทได้สองถ้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวตังสิลูก
อืม
อยู่หลังตู้เย็นใหญ่นะ
โอ้
ไม่
ไอด้ามีเงินคนเดียว
อยู่หลังตู้เย็นใหญ่ๆนะลูกไป
เลี้ยงได้ไหม เอาทำไม
มาได้ข้าวเหนียวนี่หว่า
หนูมีแค่สี่สิบบาทเอง
ก็สี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวถ้วยละเท่าไหร่
ขอดูหน่อยกี่บาท
สี่สิบ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ไม่ใช่สี่สิบบาทนะขอดูหน่อย สี่สิบบาทเอง
สี่สิบจริงอยู่มีสองใบ
อืม
หลุดแล้วเหรอลูก ดีละ
อ๋อฟันหลุด
ถอย
ไปแล้ว
อ่ะ มาไปไป
โอ้ยหอมบักม่วง
ระวังวาง เอาขยายไป
เออ
ขยายไปขยายไปอีก
โยนขึ้นหลังคาเลยป่ะ
เออ
<laughs>
ขึ้นหลังคาเลย
มา
ไหนยิงบอลสิ ไม่เกี่ยวหรอ
เออฟันหลุด
ไหนดูหน่อยแม่ต้องเลยป้าหรอเขี้ยวหรอแล้วใช่ไหม
ไหนจับหน่อย
<laughs> เธอเป็นหมอฟันเลยไม่จับของพี่ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ออกนะ
ไปล้างมือเลยไอ้ด้า
เลือดไม่ออกเหรอแม่ถ้าจับฟันหลุดใหม่ๆมันไม่ออกนะ
เออหยุด
โอ้ยอยากให้จับเลยนะอยากให้รับจับ
ไปได้จับไปแล้ว
ไม่ได้มือสกปรกจับที่มือ
จับขี้มาหรือเปล่า
ไม่ ไม่ได้จับ
มา
โอ้ยขยันหอ
แม่มา กายาหนาตา
หอมบักม่วง
ดงนาเธอยาบังยี่สิบบัง
ทีมงานหอมบักม่วง
เฮ้ยโซเฟียเกือบจะดมรองเท้าหนูแล้ว
มา
เออนี่กระดาษ โอ้ย
แมงมุ มขยมหลังคา
พันเจ้าพญา
ตกลงมาเป็นแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่คน
แม่
แม่จ๋าช่วยช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังค่ะตกลงมา
อ่ะกินตีนป้าอ้อยเลย
อย่ามอง ยี่สิบกล่อง
<laughs>
ก็ไม่หาย ไปหา
เอามาลูก
ไปหาหมอหมอให้อยู่ไปหาหมอ
มาขยับไปไอเดียไอเตย
อืมบินนะ
ตัวเปียออกไปก่อน ตัวเปีย
โอ้ยสุดจะยิ่งก็ได้โซเฟียก็ได้
มาขยับมา เดี๋ยวไว้ก่อน
พี่ไข่เอามาแมวหนู
ผู้ใดหลักมาทิม
นี่ไงตกนี่ไง
ฮะ มันตกลงมา
โอ้ยหอมบักม่วงนึกว่าเห็ดยัง
หนูดิ
ว่ามันพันยังเกาะโชคอนันต์หรือเปล่า
ไม่อันนี้เจ้าพญา
เออ
อ้าวเหรอ
เจ้าพญาลูกใหญ่มาก
เจ้าพญาใหญ่ นั่น
ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
แล้วนุ่นถ่ายอะไร
ถ่ายวิดีโอ ภาพนิ่งไม่ได้เลยหรอก
อ๋อเอ๊ะ
ไอด้านี่มาช่วยจริงๆใช่ไหมนะ
ร้อน
ร้อน คนเหมือนอีตกเราไง มืออื่นไอโนเขาเขาซื้อมา
เอาไปสนุก
หนูจะให้ดูด้วย
ไหนๆแล้วทำไมไม่มาขึ้นตรงนี้ฮะตอนไหนมันไดห่าง โอ้
เออ เอาเอาอย่างไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
สลัด
รู้จักบ้องไหม โซเฟียรู้จักบ้องไหมอยู่ปากคางอ่ะ
เป๊ะเลยนะ
เอา อุ้ยแต่ว่า มันก็จะใช่เป๊ะอยู่เออ เอาจะให้ใส่อย่างนี้เหรอ เอาเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเหรอทำไมต้องมากินก๋วยเตี๋ยว
กินแล้วค่ะไม่กินบิงซู
โอ้กินซางเบเลีย เชื่อม มีปั่นใส่อันนี้ไหม
หนูอยากกินด้วย
ปั่นใส่อะไรวะโอ้ไหนไหนกินเลยมันหวานนะปั่นใส่โยเกิร์ตไหม
หนูว่าขี่จักรยานไปเถอะ
เอาไปปั่นใส่โยเกิร์ตไหม
เอ้ยนอนนี่ม่วงไหม
ม่วงนิดนึง หน้าก็มือม่วงแล้ว
ของหนูหายอ่ะปาก
เออปากแดงทาลิปสติกมาเหรอ
หายอะไร ไม่มี
อืม
ไปแล้วฮอนโอ้
กินก๋วยเตี๋ยวกินยังกระดอกกระเดีย น้ารออยู่บ้าน
ถ้าจะ คุณน้ำใส่เบอร์อะไร
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ด ไหน
บ่มีคือกันเด้อ
กระเป๋าตังค์ไปไหนแล้ว
นี่ไอด้าอุ้ยไอด้ามีตังกี่บาทเปิดดูสิ
สี่สิบบาท
อุ้ยสี่สิบบาทได้สองถ้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวตังสิลูก
อืม
อยู่หลังตู้เย็นใหญ่นะ
โอ้
ไม่
ไอด้ามีเงินคนเดียว
อยู่หลังตู้เย็นใหญ่ๆนะลูกไป
เลี้ยงได้ไหม เอาทำไม
มาได้ข้าวเหนียวนี่หว่า
หนูมีแค่สี่สิบบาทเอง
ก็สี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวถ้วยละเท่าไหร่
ขอดูหน่อยกี่บาท
สี่สิบ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทไม่ใช่สี่สิบบาทนะขอดูหน่อย สี่สิบบาท
สี่สิบจริงอยู่มีสองใบ
อืม
ว้ายเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวอุ้ยสีเข้ากันนะเนี่ยกับโซเฟีย
มันร้อนเนี่ยโอ๊ย ละออนบูนี่ฮะ หรอ
ละออนมูนี่ ละออนมูนี่
ละออนอยู่นี่มั้ง ละออนอยู่นี่ฮะ ละออนอยู่นี่ฮะ
<laughs> ฮะนะ เมื่อวานนี้ไปซื้ออ่าของคุณต่ายหมดไปเจ็ดร้อยปลาย
หนู สูงร้อย
อืม
ห้าสิบ
นาร้อยหกสิบสองเองเดี๋ยวก็แซงแล้วนะ
เอ็ด
ไหนแล้วถ้ารถนะไหนนะ นะก้มดูโทรศัพท์แล้วมัน
เดี๋ยวหนูใส่ไว้
มากี่เมตรได้วะ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเมตรกิโล
นาว่าห้าหกร้อยเมตรนั่นแหละ
ไม่ใช่กิโล
ห้าหกร้อยเมตรนั่นแหละไกลเติบอยู่ โอ้ยางไปกินก๋วยเตี๋ยว คักจัง
เดี๋ยวใกล้เหรอ
เดี๋ยวหมดตึง
แม่จะไปกินมาม่าใครจะกินก็กินไม่กินก็แล้วแต่จะรอตอนเย็น
มีส่งมาม่าบ่ล่ะ
นี่
หรือต้องซื้อเข้าไปอีกไหม ดูไอด้าหน้าบูดมาก
มาม่าซื้อไว้แบบแพ็ค
เหรอ ไม่มีก๋วยเตี๋ยวกิน
ไปให้ยัง กับ
กินสปาเกตตี้กุ้งไหม
เยี่ยมเขาไม่มีเลยกี่ปี
กินนะต้องทำ
ใช่แต่มันไม่มีกุ้งต้องรอตอนเย็น ว้ายฉันแก่จังเลยเพราะเธอเด็ก อืม
ได้
เอ้าโซเฟียก็มีไม่ใช่เหรอ ไปเล่นของโซเฟียนั่นไง <laughs> อ่างอาบน้ำ
แม่เมื่อวานโซเฟียนะ
เออกูมางานวัด
งามเนี้ย โดนเสื้อก็งาม
ตายังไม่เสร็จเลย
โอ้ทาตั้งนานเพิ่งได้หูดังมาเหรอ
ไม่เอาทิชชู่มาเช็ด มีไหม
ไม่มี โอ๊ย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 
มึงไอ้ช่อมที่
โอ้ไอด้ากระถางามเนี่ยแล้วเนาะ
ข้าว
ไม่ธรรมดานะฉันไม่ขี้ๆนะคะ โอ้โห
ที่ข้าว อะดู
ไหนก็สวย
เออไหนก็สวย
เป็นปลาบูหลากสี
เอ๊ะปูนปลาสเตอร์น้าน่ะเคยซื้อปูนมาแล้วก็แม่พิมพ์มันมาแล้วก็มาหล่อเองด้วยนะ
หนูจะให้สีขาวเอง
อุ๊ย
ลำบากยากเข็ญ
ทำไมนะนุ่นไม่เอามา
กูตอนนั้นน้าก็อายุเท่าเนยเลย <laughs> มันก็ไม่รู้สิ้นสูญไปไหนแล้ว
แล้วนุ่นย้อนเวลาไปได้ไหม
ไม่ได้ มีแต่โดเรมอนหรือเปล่า
เอาหน่อยนี่ดิ
ประตูอะไรย้อนเวลา
แล้วนุ่นต้องเข้าไปในทีวี
ประตู ประตูย้อนเวลา
ไหน
เดี๋ยว
ให้มันเข้มๆดูดู
ดู เปิดประตูทิพย์
โอ้ งานมโนเหรอประตูเทียม
พี่นาย พี่นายพี่นายทำ
ท้ายหน่อยเข้มเข้ม
What the hell
ซื้อสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีขาวมาก็ผสมได้หมดแล้วนะ อืม มันจะเป็น เดี๋ยวนี้มันมีขายไหมปูนปลาสเตอร์อะ
อ้าวไม่มีที่ใส่สี
ไอ้ด้าไม่เอาสีเทาไปแต้มมันเห็นยังมันไม่สวย
ใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนหน้าผีเลยอะ
ไอ้ด้าระบายกว่าละ
ไอ้หน้าทำไมระบายเป็นสีเทาอ่ะอยากให้มีสีเทาเหรอ
ไหนไหน
หนูก็เลยต้องระบายสีเทา
เออ
ตาหายไปลูกนึง
เออเดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่นายของเราเป็นอย่างนี้นะ
ไหน
ว้า
อืมของของพิงค์แพนก็สวยเหอะ
เราวาดรูปหัวใจตรงนี้
เออตรงนี้ก็ทำสวย
เอา เอาสีชมพูจุ่มอีก
ขอเหตุผลหน่อยนะนุ่นทำไมถึงเรียก พี่แพนว่าไม่ใช่พี่แพน ทำไมถึงเรียกแพนว่าพิงแพน
เออไม่รู้คนไหนพิงค์คนไหนแพน
อ๋อ
มันต้องถูกสักชื่อแหละใช่ไหมล่ะอ่าเรียกทั้งสองคนอันนี้แพนใช่ไหมล่ะ
ก็เลยเรียกทั้งสอง
คนที่มีขี้แมงวันคือพี่แพน
โอ้ส่วนมากจะเป็น
ไหน
ขี้แมงวัน
เอาลบออก
อ๋อส่วนมากจะเป็นแพนที่มาเล่นใช่ไหมพิงค์อยู่บ้าน
ด้วยอ่ะ
นั่งดูดู
อย่าห้ามให้มันแตกนะ
ไผ่จะได้ที่รูเนี่ยฮะ
ไปเสร็จแล้วไปตาก
ยังเลยเหลือตั้งเยอะ
ข้างหัวจะเสร็จแล้ว
ใครจะได้ที่รูอ๋อ <laughs> ไม่ใช่แพนเนี่ยแพนประณีตมากเนี่ยของแพนน่าจะสวยอยู่นะเนี่ย
สวยสิ
อืม
เออเหมือนที่เห็นเป็นหมาไง
ไอ้ด้านนั้นอะไร
หมีทำไมมีหลายสีจัง
มีหรือผี มีหรืออุลังอุตัง
นี่ตอนนี้น้ำคือเป็นสี
เปลี่ยนตัวเนาะ
อลังอูตังไปแล้วหรือฉันนี่
อลังอูตัง
น้ำน้ำจุ่ม
อังอูตัง อังอูตัง
เพลงอะไร
เพลงอะไรอูตัง จะเสร็จแล้ว
เห็นแล้วเหรอ เออลิ้น
มันไม่ใช่ปลา
เออลิ้นแดง
ขอดูหน่อย
โอ้โหมีหัว
คว่ำ
ดินแดงเสร็จแล้วก็เอา
ไหนไอด้าส่ง
ตรงกลางเห็นไหมเป็นร่องเห็นไหม
ไอด้าหันของตัวเองมาดูสิ
เอาสีชมพูทาสวย
<laughs> ดำปิลี่ ก็งามเข้ามา
ดู
อันนี้
แล้ว
ดู
อันนี้ไม่ได้บังคับนะจะทาก็ทา
หลายสีไง
นี่มันเป็นลายประเทศอะไรเหรอ
มันชอบหลายสีไง
ประเทศ
ก็สวยดี โอ้อันนั้นปลาคาร์ฟเหรออุ้ยตะลุโอ้ ปิ้นปิ้นพริก
แล้ว เมื่อไหร่พี่พิงจะมาเนี่ยเนาะ
เออนางสีชมพูก็สวย
พี่พิงก็บางครั้งก็นอนนู่นเนาะ โอ้ ไอ้เจ้าวะ
เบนไหน
มีเซลล์เขาเนี่ยไปเซลล์เขายังเข้าเตะฟุตบอลนะ อุ้ย
เซลสิสิอยากเซล อ้าวหนีเหรอ
เซลล์สิสวยอยากเซลล์ โอ้ไนท์เสร็จคนแรกเลย
แป๊บนึงขอจุ่มน้ำใส่อันนี้
เรื่องหัว
ระวังลูก
เออเนาะ
อู้ก็สวยอยู่นะนี่ปลาอะไร
โอ้ยนอ
ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ
น้ำมันอะไรเจ้าสิยางไปใส่
ปลาดุก
เด
ปลาคอ
ินดงบน
ปลาทอง
ได
เออปลาสีชมพู
ในเวงแล้วก็ โอ้ยน้ำ
ปลาหรือตุ่น
ได้ยินเสียง
ปลาหรือตุ่น
ปลา
<laughs> ได้อ่อนก็
ทำให้สีมันอ่อนๆเดี๋ยวเอาสีน้ำตาลทาได้
ขาว ก็เอาสีขาวใส่สิลองดูไหม
ไม่ได้ต้องต้องตัดสีมันออกอ่อนๆ
อ๋อเหรอ
นะ
โอ้ยของไอด้าคุณอามุนอุ้ยปุ้ย
เราจะใส่สีขาวก็จบแล้วไหมทำไมโง่ตั้งนาน
ค่ะด้วยหน่อย
นี่ไง
วะ
อยู่ในสกรีน
เออเราโง่ตั้งนานเนี่ยไหน
ดูดิ
ใส่สีขาวก็จบแล้ว
ไอด้าหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่คนเดียว
ใช่ปะ
สวยของนางแล้วแหละ สี่สามสองหนึ่งประกวดให้เขาให้ชาวบ้านไปโหวต
เธอเกลี่ยอันนี้เกิน
ใส่แบบโปดๆอย่างนี้แหละลูก
ขนมไข่ ขนมไข่
ใส่แบบพังๆเนี่ย
เดี๋ยวก่อน อันนั้น
ฮะระบายเสร็จแล้วมาก็จะเป็นอย่างนี้สิงโต แล้วก็มีปลา
ต้องหาย
หมีของไอด้า ปลาของน้องไนท์ หมาลายจุดของแทนอันนั้นของเนย
อืมบอกชื่อมา เออไม่บอกชื่อเอออย่างเงี้ยแหละนะนุ่น
อือหือ สวย สวยทุกตัวเลย
หนูตั้งชื่อไว้เลยนะ
ชื่ออะไรหมีชื่ออะไร
เก็บเป็นความลับ
ว้ายเก็บเป็นความลับว่าสันเออลับต่อไป
โอ้โหความลับ
มีบ่มีซื้อ
บอกแล้วกันคออีนอคิด คออีนอคิดอะไรนะ
อ๋อหมีชื่อคิดเหรอ
ไม่ใช่คออีนอคิดต่ออีนอตี้คิดตี้
อ๋อ
ขี้ติด
<laughs> คออีนอคิด ต่อเต่าไม่ใช่เหรอ คออีตอสิ คออีนอคิน
คออีนอคิดต่ออีนอตี้คิดตี้หา
เออสร้างมันให้มันเข้าปอหนึ่งก่อน ตอนนี้แบบนี้
เอา
<laughs> ตอนนี้แบบนี้ไปก่อน
เอา เอา
เอาอะไร
ของหนูอ่ะ อะไรของหนู
ก็เอาใหม่ดิ เขากินของเธอไปแล้วเหรอเอาอันใหม่เอาอันใหม่
ไม่ใช่ เอา ของหนูเป็นแบบนี้นี่
กินเถอะ
พี่เนยเอาไปกินแล้วก็เอาใหม่
อร่อย
แม่กินหรือยัง
อืม
ยังเลยยังไม่ได้กินเช็คชิ้นเลย
ได้กินหรือยัง
อ้าวหมาอยากกินได้ละอันนี้ให้มันหน่อย
<laughs> เอามานึกว่าอะไร
ว่าอะไรแกขนาดนั้นอ่ะ
กุ้งจีบใส่เลยเอาใส่เลย
น่ากินไหมคะ
คนละสองตัว เหมือนงานบุญเนาะบุญบาป
ไม่กินยังไม่หิว
อ๋อลูกหนูไม่หิว
ถ้าหนูหิวตักให้หนูไว้เลย
เอาให้พี่ เอาแล้วมันเผื่อมันหมดอ่ะไหนไหน <laughs> แล้วสรุปหิวหรือไม่หิวเนี่ยหนูเนี่ย
ยังไม่หิวแค่ให้ตักเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวหนูหิวไง
อ๋อเหรอโอเค กินเผื่อ
เอาปูหนึ่งขีดเอาปูหนึ่งตัวเอากุ้งหนึ่งตัว
กุ้งค่ะ
ขีด
อันนี้คือร้านขายอาหารนะคะ
อืมร้านขายอาหารโรงทาน เอาแผนกับไอด้ามากินเซาเต็นปะเดี๋ยวนี้ เล็กน้อยมื้อนี้
แม่โทรศัพท์เอามาให้หน่อย
มันจะโดนไม่ใช่น้อยนะ นี่ค่ะแม่ค้า เป็นแม่ค้าหนึ่งร้อย
เอาพิมพ์นี้ก่อนเลย
ก็พอดีอยู่เนี่ยถ้าทำน้อยกว่านี้ก็จะว่า
อะไรอะไร
เส้นอันเก่านะจ๊ะ เอามากินหยุดแทน
ยังไม่หิวเลย
โอ้ยนาย
น้าขอทำหน่อย ขอบคุณค่ะ
เอาแพนมามานี่
มันคือเส้นบะหมี่เหรอ
มันคือเส้นสปาเกตตี้
อืมนี่เหรอเส้นสปาเกตตี้เผ็ดมาก
ก็
มันเผ็ด
เผ็ดเหรอ อุ้ยใส่พริกนิดเดียวเองตำไม่แหลกด้วย
แล้วพิงค์ล่ะ
ได้
มันเผ็ดมากมากเลยค่ะ
อุ้ยแสดงว่าหนูกินไม่ได้
พิงยังไม่มาเลยแม่ยังไม่ได้
เออใช่ ลืมไปว่าไม่อยู่บ้าน
นี่คือครั้งที่สอง